เธอไปที่ลงไปที่เราถ่ายไม่ได้เพราะเธอไม่ไกลเราไม่ลงหลังเธอ ลงแล้ว
ทุกคนถอยให้มาปาง
เอามือ
เดินจากตรงนี้ไปตรง
ให้ฟังค่ะดูดิ
มีคนทักว่าเป็นเสือ
ใช่เสื้อได้มาใหม่
เอออันเดินมา พี่ อันอีกถอยอีกนิดนึงแล้วก็เดินมายังนะยัง เอ อันถอยอีกหน่อยได้ไหม แล้วก็เดินมา เป๊ะเป๊ะตัวหนึ่งสองสาม อากาศมัน5 องศา
5 องศาเย็นมาก
ไม่เอาไม่เอาโบ
หรือว่าจะเดินไปห้าง เอ็นดูบันไดเยอะเลย
เฮ้ยดีอ่ะ โบสู้ชีวิตมาก
สวยมากเลยนะ
ยังอ่ะโอเค เดี๋ยวนะ โอเค
เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวปังทำหน่อยที่มันตามที่มาปางเลยลูกตามที่มาปาง
จะบอกปลากัดน้อง ความห่วงศิลปินเหรอ อันนี้สวนกันใหม่ได้ไหม อยากถ่ายอันกับปลาจังเลย
ใช่อยากเห็นอันอยู่กับปลา
ไม่โดด
ไม่ต้องก็ได้นะ ปลาตัวใหญ่
ว้ายอย่าเข้าไปใกล้มากคนดูว่าอาหาร
ใหญ่มาก
อุ้ยอุ้ยปลาอุ้ยมา อุ้ย
ภารกิจช่วย
กลายเป็นกู้ภัยไปแล้ว
ไม่ค่อยปลอดภัย
กลายเป็นกู้ภัยไป
เป็นคนดี
เหนื่อยเลย
ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วตรงนี้
แล้วว่ามันอยากมาถ่ายคอด้วยไง
เรียบร้อย
เมื่อกี้ใครถ่ายไว้ทันมั้งใครถ่ายทันเห็นหน้าหนูชี้ไปอ่ะ
กระโดดขึ้นมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ปลานี่เลยนะไม่ใช่ปลาคาร์ฟแต่ปลาอะไรปลาทับทิม
ไม่รู้เหมือนกัน ปลา อะไรเพราะหนูรู้จักเมื่อกี้หนูไม่เห็นหรอปลาอะไร ปลากระปุกไม่ใช่ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟเออแต่มันแบนๆนะ
เออใช่
มันแบนมันไม่กลม
หน้าตกมาย่าง
เธอมันร้อน
หน้าตกมาย่างแล้วกัน
วันนี้หล่อเชียว
เดี๋ยวเราหล่อ
อ่ะมาปาข้างในดิลูก อ่ะมาปาไปนำหน้าลูก แป๊บนึงแป๊บนึงไล่ตรงบันไดไป โอ้ตรง
เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
บันไดให้น้องก่อน
เป็น introvert เหมือนมา The Face
ตัวเลยเหรอ
ข้างไหนดี
เข้าไหมเข้าไหม
เข้าเลยเข้าเลยค่ะเข้าเลย
เข้าให้ไวเร็ว
เร็วเร็ว เรียบร้อยค่ะ ไม่รู้ใครแล้วหนูเข้าแล้ว
เข้าไป
เอาเข้าไปสิเร็ว
พี่แม่เขาถือให้ไหม
มันจ๋าหยิบแว่นให้พี่หน่อย แว่นนั่นอยู่
นาเดียเหรอ
เข้าห้องพักเลยค่ะ
รู้แม่รู้แม่เข้าไป